สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันกับน้องแพรรี่อีกแล้วนะคะ กับเกมไฮโลไทยค่าย Kingmidas นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะพี่ๆจ๋าสำหรับคลิปนี้พกทุนมาที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ไม้แรกเปิดมาลุ้นกันเลยว่าอะไรเอ่ยอ่าหกห้าสองค่ะทุกคนจ๋าขึ้นสูงนะคะ
สอง ห้า หก
วันนี้เราจะมาเล่นนะคะ ทุกคนจ๋าเอาตัวคูณกันนะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆคนไหนอยากลองเล่นตามน้องแพรรี่นะจ๊ะไปที่หน้าช่องของน้องได้เลยค่ะ หรือว่าทักกันเข้ามาได้เลยที่ แอท พี อาร์ แปดแปด นะคะ แอท พี อาร์ แปดแปด ทักกันเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเราลงไปที่ต่ำกันก่อนเลยนะ ไม้แรกนะทุกคนนะ ใส่โต๊ดไปที่โต๊ดรอบละห้าสิบนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ต่ำนะจ๊ะมา ไม้แรกเปิดมาว่ายังไงเอ่ยสามมาแล้วทุกคนอ่าอุ
สอง
้ ยสิบเอ็ดไฮโลแรงมากดีนะลงโต๊ดไว้อะรอบแรกบวกมาที่สองร้อยบาทค่ะทุกคน
สาม หก
ขึ้นสิบเอ็ดไฮโลแต่ว่าน้องลงสอง สามไว้นะทุกคนนะ ก็เลยได้โต๊ดไปนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่อยากลงโต๊ดนะคะ อยากลงเต็งนะคะ ก็ลงเต็งได้นะทุกคนนะ เต็งสูงเต็งต่ำได้หมดเลยนะคะ หรือว่าเต็งสิบเอ็ดไฮโลก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆคนไหนค่ะที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นตามน้องแพรรี่นะคะพี่ๆไปหน้าช่องก็ได้
สอง สี่
หรือว่าจะไปที่คอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ห้า
ตอนนี้มีกิจกรรมต้อนรับเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆจ๋าสอบถามกับน้องแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ ทักกันเข้ามาได้เลยพี่ๆตอนนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าห้ามพลาดโอกาสดีๆนะ วันนี้น้องมีกิจกรรมด้วยนะพี่ๆสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะในกลุ่มนะคะบาคาร่านะคะพี่ๆจ๋ามีกิจกรรมนำเล่นให้ด้วยเด้อสมัครวันนี้เล่นไฮโลฟรีได้เข้ากลุ่มฟรีด้วยนะจ๊ะอ่ะสองสามห้าค่ะทุกคนจ๋าดอกนี้ได้อยู่นะสองต่ำสามต่ำนะจ๊ะแล้วก็สองสามติดคูณสิบบวกมาอีกห้าร้อยห้าสิบบาทตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันบาทจ้ะทุกคน เราพกทุนมาประมาณเจ็ดร้อยนะกำไรประมาณเท่าสองเท่าน้องก็จะพอแล้วนะคะ ไม่โลภมากนะทุกคนนะโลภมากเดี๋ยวลาบหายนะคะ เดี๋ยวไม่มีลาบกินกับข้าวเหนียว อ่ะเล่นซะงั้นนะจ๊ะเพื่อไม่ให้ความเครียดทุกคน ถ้าเราเล่นเราต้องใจเย็นๆนะ ถ้าเราแบบเครียดแล้วเราแบบโมโหมันก็จะไม่ได้ โอ้โหสิบเอ็ดไฮโลจะโมโหแล้วแหละ
สาม
จะโมโหแล้วแหละ
ห้า
อุตส่าห์ว่าจะไม่เครียดแล้ว ขึ้นมาอย่างนี้ จัดการเลยสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ทักเข้ามาสอบถามน้องแพรรี่นะคะ ตอนนี้นะ น้องมีกิจกรรมต้อนรับพี่ๆด้วยจ้ะ พี่ๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ทักเข้ามานาทีทองจ้ะอ่าดอกนี้สามสามหนึ่งค่ะ
หนึ่ง สาม
สามสามหนึ่งดอกนี้เออ
สาม
มันเลิศมันจึ้ง มันเลิศมันจึ้งจริงๆ โดนลบจนได้ ไม่ติดตัวคูณ สำหรับใครที่รับชมแล้วไม่เข้าใจตรงไหนกติกาของเกมหรือว่าตัวคูณจะขึ้นยังไงนะทุกคนนะอ่านในตัวเกมก็ได้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะดอกนี้ สามสามสี่
สาม
สิบเอ็ดอีกแล้วทุกคน
สี่ สี่
มันเป็นอะไรกับสิบเอ็ดน้องไม่เข้าใจอ่ะ ขึ้นแต่สิบเอ็ดหลายรอบแล้วเนี่ยสิบเอ็ดไฮโลหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอะ หน้ากระดานยังไม่ทันได้หายไปเลยนะขึ้นสิบเอ็ดไฮโลห้ารอบแล้วเนี่ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โหจะโมโหแล้วทุกคน เหวี่ยงแล้วหนึ่ง มาขอสวยๆซีต่ำเอี่ยวลงขึ้นมาซีต่ำเอี่ยวอะลงมาตั้งนานแล้วขึ้นต่ำสักทีสิหนึ่งสองสามอะขึ้นเป็นปะ เออสองสามสี่ดอกนี้ก็สวยอยู่
สาม
อ่าเต็มกะ
สี่
เต็มกราฟเลยจ้ะเต็มกราฟไปเลยดอกนี้ขึ้นมาที่สองพันสามร้อยห้าสิบบาทแล้ว อุ้ยกำไรพันสามแล้วนะเนี่ยกำไรไม่ใช่พันสามสิกำไรพันหก กำไรพันหกแล้วทุกคน อ่ะลองอีกสักไม้จ้ะลองอีกสักไม้พอ อย่าลืมนะพี่ๆใครอยากบวกอยากปังอยากเลิศอยากจึ้งแบบนี้ไปที่หน้าช่องนะคะหรือว่า แอท พี อาร์ แปดแปด ได้เลยจ้ะ ขายฉ่ำขนาดนี้ทักกันเข้ามาได้เลยพี่ๆอ่ะดอกนี้ได้อีกจ้ะ ดอกนี้ก็บวกก็เลิศก็ปังอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเอาเป็นว่าคลิปนี้น้องก็มีกำไรนะคะประมาณ สองพัน ทุกคนยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้น้องแพรรี่ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่ๆเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า